สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาทำลูกชิ้นปลาแก้มบุ๋มนะคะวันนี้เราใช้เป็นเนื้อปลาคอสนะคะเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่เราจะปั่นเราเอาไปแช่ให้เขาเป็นน้ำแข็งก่อนนะคะแล้วก็ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ปั่นหรือว่าใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถสับแล้วก็ใช้ครกตำก็ได้นะคะเพราะปลาเขาละเอียดง่ายนะคะเนี่ย ปั่นออกมาให้เหนียวเป็น เพจแบบนี้เลยค่ะ อันนี้1กิโลกับ600กรัมนะคะ มีน้ำตาลทราย แป้งข้าวโพดค่ะ รสดีรสไก่นะคะ แล้วก็ผงกระเทียมพริกไทยขาวป่น เกลือ ผงฟู เครื่องผสมเราก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย ทุกอย่างที่เราตวงไว้เรียบร้อยเดี๋ยวสูตรจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแบบนี้ตอนที่เขายัง ฝุ่นๆแบบนี้เลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็สามารถใช้แป้งมัน สำปะหลังนะคะได้นะคะถ้าเกิดไม่มีแป้งมันสำปะหลังก็ใช้แป้งข้าวโพดค่ะ แบบนี้ทำได้เหมือนกันค่ะ ก็คนส่วนผสม ให้เข้ากันแบบนี้นะคะอันนี้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะมีน้ำแข็ง นี่ค่ะ เราจะใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่แค่พอให้แป้งข้าวโพดเขาละลายเข้ากันดีนะคะ ใส่อีกนะคะ เนี่ยค่ะ กะเอานะคะน้ำเราไม่ได้ตวงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้เขาออกมาเป็นเหมือนคล้ายๆ เนี่ยค่ะเหมือนนมข้นนะคะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ส่วนผสมเขาเป็นก้อนค่ะแล้วก็ใช้ถุงมือ นวดนวดเลยค่ะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเรา ทำแบบนี้นะคะเราไม่มี เครื่องปั่นใหญ่ๆเราใช้วิธีนี้ค่ะ รับรองเข้ากันดีนะคะเราทำมาบ่อยมากไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเกิดเครื่องแรงๆนะคะก็สามารถถ้าเกิดเราทำจำนวนน้อยๆก็สามารถเอาเนื้อปลา ไปปั่นกับพวกแป้งส่วนผสมทั้งหมดก็ได้นะคะแต่แบบนั้นเครื่องจะเสียง่ายเพราะว่าเขาจะทำให้เครื่องทำงานหนักแล้วก็จะหนืดนะคะเราจะใช้วิธีนี้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะเอาเนื้อปลาที่เราปั่นแยกนะคะจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะมาผสมนี่ค่ะ เราก็นวด ตอนแรกเขาจะเหมือนเหลวๆนะคะพอเรานวดเข้ากันดีแล้วเขาจะออกมาพอดีเลยค่ะ เราไม่ได้ ปั่นปลาให้ดูเพราะว่าเครื่องเสียงดังแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมีคนถามเข้ามามากมายนะคะว่าเครื่องปั่นเราใช้ยี่ห้ออะไรนะคะเราใช้ของนินจานะคะนินจาเขาจะ โอเคนะคะเครื่องแบบปั่นแล้วไม่ค่อยร้อนนะคะปั่น ลูกชิ้นได้เป็น10โลก็ไม่ร้อนนะคะนินจานะคะ แนะนำเลยนะคะ หรือว่าใครหาไม่ได้ก็สามารถ ใช้เครื่องปั่นที่มีความแรง 1,000 วัตต์ขึ้นนะคะถ้าเกิดความแรงไม่พอเนี่ยเครื่องปั่นเขาจะไหม้นะคะสำหรับทำลูกชิ้นนะคะ โอเคค่ะเห็นไหมคะเราก็นวดมาเขาก็จะเหนียวแบบนี้นะคะค่ะเราก็จะนวดไปประมาณ10นาทีนะคะ ดูนะคะอันนี้เป็นเนื้อปลาคอสนะคะ ใช้ปลากรายทำก็ได้นะคะ ปลาที่มีเนื้อเหนียวปลาดาบปลาหางเหลืองนะคะปลากรายผสมกัน3อย่างแบบนี้ก็จะหาได้แต่อยู่ต่างแดนนะคะหาแบบปลา3อย่างมารวมกันจะยากนะคะก็ ใช้ แบบนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียเวลาปั่นเนื้อปลาก็ จะมีเนื้อปลากรายขายนะคะตามร้านไทยร้านจีนนะคะ เนื้อปลากรายมาจากเมืองไทยของเราค่ะก็สามารถทำได้เลยเขาจะปั่นเป็นเพจมาแล้วนะคะจะมีขายตาม ตู้แช่แข็งค่ะ ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวนวดได้ที่แล้วเรามาดูกันค่ะ ก็นวดมานะคะครบ10นาทีเห็นไหมคะเขาก็จะมีความเหนียวปั้นได้แบบนี้นะวิธีเทสนี่ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะระหว่างนี้นะคะเราก็สามารถ ต้มน้ำรอให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อ ดับคาวแล้วก็มีความหอมเพิ่ม น่าทานขึ้นมานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสูตรนี้เราไม่ต้องไปแช่ ฟิสก่อนเลยนะคะเราสามารถทำได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากจะ มีเวลาจะเอาไปแช่ฟิสก่อนก็ได้ค่ะแต่ว่าเราเคยลองทำแล้วลองให้ดูแล้วนะคะว่า แช่กับไม่แช่ก็ไม่แตกต่างกันมากนะคะถ้าเกิดเรานวดเนื้อปลาให้เหนียวได้แบบนี้แต่วิธีการนวด ผสมเครื่องผสมให้เข้ากับเนื้อปลาเนี่ยเราต้องใช้น้ำเย็นจัดนะคะน้ำเย็นจัดย้ำนะคะจะช่วยให้ ลูกชิ้นเราเด้งนะคะแล้วก็ปลาเราจะสดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะขอเวลาล้างมือให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นกันค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวของปลานะคะ เราไม่ได้ปรุงลูกชิ้นนะคะเค็มจนเกินไปเราจะใส่เกลือ นิดหน่อยนะคะ ไปในน้ำต้มค่ะประมาณนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราปั้นลูกชิ้นลงไปเนี่ยน้ำเขาจืดเดี๋ยวลูกชิ้นอาจจะคาวได้นะคะ เราลองทำเทคนิคนี้มาใช้ได้เพราะว่าเราปั้นลูกชิ้นไม่ได้แบบ เค็มจัดจนเกินไปนะคะถ้าเกิดเรามาใส่เกลือในน้ำต้มนิดหน่อยเนี่ยข้างนอกเขาจะไม่จืดนะคะ ค่ะ เราก็จะ ลดไฟให้เป็นแบบ ต่ำสุดนะคะให้อ่อนที่สุดเลยค่ะให้น้ำเขานิ่งนะคะ ค่ะ เอาถุงมือนะคะ จุ่มลงไปในน้ำเย็นนะคะแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะปั้น กำแบบนี้นะคะให้เป็นก้อนตามที่เราต้องการค่ะ นี่ บีบแบบนี้ค่ะ ทำให้ดูนะคะช้าๆนี่ค่ะ แล้วเราก็ บุ๋มลงไปแบบนี้นะคะนี่ค่ะแบบนี้นะคะเขาจะไม่ติดแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกอันนึงนะคะนี่ ต้องเอาถุงมือนะคะจุ่มน้ำทุกครั้งเขาจะไม่ติดนะคะนี่ค่ะ ก้อนนะคะ เราสามารถกะได้ว่าความใหญ่ของลูกชิ้นเรานี่ค่ะกดลงไปเห็นไหมคะเขาก็จะบุ๋มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทำให้ดูอีกนะคะ นี่ใครที่ยังไม่เคยปั้นนะคะก็สามารถ ลองทำดูแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะชำนาญไปเองนะคะก็จะเก่งไปเองค่ะเราจะบุ๋มแบบไหนแบบไหนแบบได้หมดทุกแบบนะคะแบบนี้นะคะโอเคค่ะเราก็จะมาทำจริงปั้นจริงแล้วนะคะเราก็จะใส่ลงไปในน้ำเดือดกันเลยค่ะ ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะจับบุ๋มทุกครั้งเราก็ต้องเอามือจุ่มน้ำเย็นนะคะนี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็น ปลาแก้มบุ๋มง่ายๆค่ะแบบนี้เลยค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยทำว่าเขาทำยังไงทำไมถึงแก้มบุ๋มนะคะนี่ค่ะวิธีนี้นะคะ เคล็ดลับก็คือเอาถุงมือจุ่มน้ำเย็นทุกครั้งเวลาเราจะทำบุ๋มไม่งั้นเขาจะติด เพราะว่า ลูกชิ้นปลาเขาจะเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กใหญ่ตามใจนะคะนี่ เราก็สามารถชำนาญแล้วเราก็ทำเร็วๆได้เลยนะคะอันนี้เราสาธิตให้ดูทำวิดีโอถ้าเกิดเราทำแบบไม่ได้ทำวิดีโอคือทำเร็วมากๆนะคะ 2-3 โลปั้นแป๊บเดียวนะคะอันนี้เราทำ 1,600 กรัมนะคะสำหรับเนื้อปลานะคะ ค่ะเราก็จะปั้นแบบนี้นะคะไปจนเสร็จ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เพิ่มไฟมาเป็น ไฟอ่อนนะ ไม่ต้องอ่อนสุดคืออ่อนกลางๆนะคะแต่ว่าไม่แรงให้เดือดลูกชิ้นเขาจะแตกค่ะ ตอนนี้ลูกชิ้นยังไม่สุกสังเกตได้นะคะน้ำต้มลูกชิ้นเราจะขุ่นนะคะยังไม่ใสนะคะเราจะต้มไฟ อ่อนประมาณกลางๆนะคะจนกว่าลูกชิ้นเขาจะสุกก็ต้มครบเวลาสังเกตนะคะเห็นไหมคะน้ำเขาเริ่มใสลูกชิ้นก็จะลอยขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะเราต้องเดือดประมาณนี้นะคะไม่งั้นลูกชิ้นจะแตกนะคะ นี่ หอมนะคะ หอมใบมะกรูดมากๆเลยนะคะ นี่แอบเอาไปชิมแล้วอร่อยมากตักเอาไปนอกน้ำเย็นค่ะ เราก็นอกน้ำเย็นไว้แบบนี้นะคะแช่ไว้ประมาณไม่เกิน5นาทีนะคะไม่งั้นลูกชิ้นเราจะจืดนะคะให้ลูกชิ้นเขาจมลงไปนะคะนี่ค่ะ เราก็จะตักไปสะเด็ดน้ำค่ะแช่น้ำเย็นน้ำแข็งนะคะ ครบเวลา5นาทีนะคะเราก็เอากระชอนนะคะ รองใส่กระชอนแบบนี้ค่ะให้สะเด็ดน้ำนะคะ พักไว้นะคะก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ จะเอาไปทำแกงเขียวหวานไปผัดไปทอดไปยำนะคะได้หมดทำก๋วยเตี๋ยวนะคะเย็นตาโฟนะคะได้หมดค่ะอร่อยมากๆเด้งมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ เหนียวเด้งมาก หอมใบมะกรูดมากๆเลยค่ะไม่คาวค่ะสูตรนี้นะคะลองทำตามดูนะคะทุกคนอร่อยมากรับรองนะคะติดใจได้ทำใหม่แน่นอนค่ะนี่ค่ะลูกชิ้นปลาแก้มบุ๋มเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่สวยงามไหมคะหน้าตา ไม่แพ้โรงงานเลยนะคะอร่อย เด้งมากแล้วก็สดใหม่ทุกครั้งนะคะไม่มีสารกันบูดค่ะ นี่ค่ะทำให้ลูกให้หลานทานได้นะคะทานในครอบครัวหรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะนี่ค่ะ เด้งมากเหนียวนะคะเห็นไหมคะแป้งข้าวโพดค่ะ นี่ อร่อยนะคะแอบชิมไปแล้วนะคะหลายลูกเหมือนกันค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะขอบอกนะคะสูตรนี้เด้งมากกรอบหอมอร่อยอร่อยแล้วก็ไม่มีความคาวของปลาเลยค่ะนี่ค่ะเพียงแค่เติมใบมะกรูดลงไปในน้ำต้มเดือดแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะข้างนอกเขาจะได้ไม่จืดมากเพราะลูกชิ้นเราไม่ได้ปรุงแบบเค็มนะคะ ทานเค็มมากก็ไม่ดีนะคะให้ออกแบบพอดีค่ะ นี่ค่ะเผื่อเวลาจะไปทำน้ำจิ้มหรือว่าจะไปทำกับ ไปแกงนะคะแล้วก็จะเพิ่มรสชาติความเค็มจากน้ำแกงได้อีกค่ะถ้าเกิดเค็มมากก็จะไปทำอย่างอื่นก็จะเค็มจนเกิน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ